นี่เป็น วัดเวฬุวัน ที่ แสดง โอวาทปาติโมกข์ เป็น วัดที่ มีความ สำคัญ เป็นวัดที่ มีความ สวยงามเป็นวัดไผ่วัดไผ่เป็นวัดแรก ทางพุทธศาสนา ที่ พระพุทธเจ้าอยู่ ยังมีความสุขมีอรหันตสาวก ได้ มา ประชุมกันวันมาฆบูชา ฆบูชา เรียกว่า พระอรหันต์เอหิ บวชด้วยเอหิภิกขุปสัมปทาแล้วก็เป็น บรรลุปฏิสัมภิทาญาณ ได้มารวมกัน โดยไม่ได้นัดหมาย หนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบ รูป ได้มา พระเจ้าก็จึงได้แสดง โอวาทปาติโมกข์ ปาติโมกข์ พูดถึงเรื่องของ หลักการสาม วิธีการหก แล้วก็ อุดมการณ์สี่ ของ พระพุทธศาสนา ที่ จะต้อง พระสงฆ์ ไปปฏิบัติไป แสดงธรรมะแสดง หลักการวิธีการและอุดมการณ์ของพุทธศาสนาให้ มันเหมือนกัน มันเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นแบบอย่าง แบบอย่างตัวอย่างที่ดี สำหรับภิกษุที่จะ แสดงธรรม เผยแผ่ธรรมะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะต้องใช้ ให้เป็น แนวทางเดียวกัน นั้นก็ถือว่าที่ วัด เวฬุวัน เป็นที่ วัดสวนไผ่เป็นวัดที่ ให้อาหารกระแต ที่ มอบให้เป็น ปฐมสังฆารามเป็นวัดแรก ในทางพุทธศาสนา ถือว่าเป็น ส่วนสำคัญ ที่ ชาวพุทธทั้งหลายก็พากันมา เพื่อจะได้มา บูชาสักการะ สถานที่แสดงโอวาทปาติโมกข์ ถือว่า เป็นสถานที่สำคัญ วันมาฆบูชา เราได้มา บูชา ถือเป็นส่วน สำคัญ การ เข้าใจ หลักการวิธีการแล้วก็อุดมการณ์ ของพระพุทธศาสนา แล้วก็ เป็น การที่ร่มเย็นคือ วัด เวฬุวัน เป็นวัดที่ ความ สมบูรณ์ ใน ความเป็นพุทธศาสนาความเป็น แบบอย่าง แนวทางที่ นำไป ปฏิบัติ นำไปใช้ ในรูปแบบ เดียวกัน ของ พระพุทธศาสนา นั่นก็ถือว่า ส่วนสำคัญ นี่เป็นสถานที่ แสดง โอวาทปาติโมกข์ ตรงนี้ก็ได้ แสดงโอวาทปาติโมกข์ เป็น สถานที่ สำคัญ ที่เรา มาบูชาสักการะ